ครับวันนี้ก็ผมมาถึงศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับมองเห็นลางๆอยู่นะครับ ถ่ายไม่ชัดนะครับตรงนี้ หรือว่าศูนย์ศิลปาชีพสุรินทร์นะครับวันนี้มาในงาน demo นะครับเครื่องเสียงและก็มหกรรมภาพยนตร์สิบจอนะครับที่สุรินทร์นะครับหน่วยแรกที่เข้างานแล้วครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดูว่าเป็นหน่วยไหนนะครับ ไปลูกพี่ไปดูกัน ครับผม <laughs> เดี๋ยวสักครู่จะเดินถึงนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับที่ศูนย์ศิลปาชีพสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้หน่วยแรกลงมาแล้วนะครับ ทั้งหมดสิบหน่วยครับสิบหน่วยส่วนเครื่องเสียงก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับริมโน้นก็กำลังจะลง งานจริงพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เริ่มงานจริงนะครับแต่วันนี้คือการติดตั้งนะครับ บูธของขายขายของก็มาแล้วนะครับบูธเครื่องเสียงฝั่งโน้นนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมฝั่งโน้นเครื่องเสียงก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับทยอยเข้าสู่สนามแล้ว ส่วนผมวันนี้ก็ว่างๆนะครับแดดแรงๆอยู่ก็ตามมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อน พีพีภาพยนตร์นะครับ พีพีภาพยนตร์สุรินทร์ ของดีอีกหนึ่งนะครับพีพีภาพยนตร์ของท่านสจพิชิตสายแสงจันทร์นะครับมาเป็นคิวแรกเลยครับมาเป็นคิวแรกพอๆกันลูกพี่เลยมาเป็นคิวแรกนะคนแรกเลยเนาะอ้าวอีกรอบหนึ่งมาจากจอมพระเลยอ่ะ <laughs> แสดงแสดงว่า
เรื่องเครื่องเสียงต้องมาดูต้องมาดู
เออ อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ <laughs> นี่แหละครับหน่วยที่ผมว่ารถสวยมากที่สุดต่ออีกอีกคันหนึ่งนะครับสวยเพราะว่ามี เออ โปสเตอร์หนังอยู่รอบข้างนี่ เจ้าแรกเลยนะครับเจ้าแรกเลยครับสวัสดีครับ เป็นเจ้าแรกที่มานะครับ ท่านวิชิตนี่ใช้ลูกน้องแรงมาก <laughs> หน่วยนี้ก็เป็นของมาสเตอร์ดีไซน์ทั้งระบบนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกเพื่อนๆ วันนี้มาก่อนเลยมาสเตอร์ดีไซน์เนี่ย ไม่มี <laughs> ไม่มีว่าคิวคิวที่เท่าไหร่นะคิวที่หนึ่งเลยนะครับ ครับ มาสเตอร์ดีไซน์ทั้งระบบ เหมือนที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันหลายครั้งนะครับหน่วยนี้จอใหญ่สุดก็ยี่สิบสองเมตรนะครับ วันนี้เป็นฝาบังคับวันนี้ไม่รู้ลงเท่าไหร่ อันนี้ลงกี่ใบครับลูกพี่ ข้างละสิบสอง ทั้งหมดเลยกี่จอกี่หน่วยก็ข้างละสิบสอง สิบสองใบแต่ว่าหน่วยนี้สิบสองใบก็ราคาแรงอยู่นะเนี่ย <laughs> ตู้ใบหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย หลายหมื่นนะ นั่นน้องไอมาแล้วน้องไอ จ้าสวัสดีค่ะ ฮะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไม่มีสาว <laughs> เลิกหมดแล้ว เดี๋ยวให้เขาทำงานก่อนนะครับได้ชมเป็นหน่วยแรกนะครับวันนี้หน่วยแรกที่เข้าสนามนะครับ คิดว่าได้ที่หนึ่งแน่นอน ผมมาถึงนานแล้วครับแต่ผมยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่าข้างนู้นเขาเปิดเพลงอยู่แล้วก็ติดลิขสิทธิ์นะผมก็รอเขาเปิดกระตรึมแล้วผมจะเดินเข้ามา
ทำไมอ่ะ
มาหาน้องไอซ์
ไอ้ไม่ต้องเร็วไม่มีสาวมีแต่แม่ไม้
พี่ก็ชอบระดับนั้นแหละชอบประมาณนั้นแหละ
ที่ชอบแม่ไม้ใช่ไหม
เออ วันนี้จะไม่ถามนะว่าขายอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปพี่เสีย
ตอนนี้เลิกขายหอยแล้วค่ะ หอยหมดค่ะหอยหอย
<laughs> มาอยู่กี่วันแล้วเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวาน มาพร้อมรถหนังเลยป่ะ
แล้วหนังเพิ่งมาวันนี้
เออนี่คิวแรกนะ
คิวแรก
ร้านน้องไอซ์ก็คิวแรก
ใช่คิวแรกที่หนึ่งนัมเบอร์วัน
โอ้โห แสดงว่าพี่วันนี้โชคดีมาได้คุยกับคิวแรกทั้งหมดเลย
มานั่งเล่นก่อนร่มๆ
<laughs> ครับผม มาก็มัวแต่คุยกับ เอฟ ซี อยู่ทางโน้นก็มาจากจอมพระอยู่ อันนี้หน่วยแรกนะครับที่ผมถ่ายให้ดูศูนย์ศิลปาชีพสุรินทร์นะครับมหกรรมภาพยนตร์แล้วก็ demo เครื่องเสียงอยู่ฝั่งนี้นะครับ พรุ่งนี้งานจริงนะครับวันนี้คือเข้าสนามมาติดตั้ง ส่วนบูธงานอะไรก็มาหมดแล้วนะครับอยู่ฝั่งโน้น จนน้องไอซ์มาขายข้าวนี่เจ้าเดียวนะครับ อาหารตามสั่งน้องไอซ์ฝีมือไม่เบาไม่เบาเหมือนเจ้าของแหละ <laughs>
แซ่บ
แล้วไหนคุณผู้ชายไปไหน
ซื้อหอย
<laughs>
ผู้ชายไปซื้อหอย
เออ
ทำตามสั่งต้องมีหอยนะคะไม่มีหอยไม่อร่อยค่ะ
อืม อ่าก็เพื่อนๆมาก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนน้องไอซ์ด้วยนะครับอยู่
เพราะบริการยี่สิบสี่ชั่วโมง
อยู่ติดกับหนังพีพีภาพยนตร์เลยนะครับ ถ้าจำชื่อไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ติดกับพีพีภาพยนตร์นะครับตรงนี้ ถึงแล้วนะครับผมอาจจะถึงเป็นคนแรกก็ได้นะครับในบรรดา YouTube นี่มีคนมายัง
พี่ชาลี
โชคชาลี
ค่ะ
อ๋อก็เขาเป็นงานนี้
ใช่ค่ะ
แต่พี่อ่ะเป็นคนแรกของพี่อ่ะ
ยูทูบยูทูบมาคนแรก
ไปชมบรรยากาศครับ ไฟบังคับนะครับวันนี้ลงข้างละสิบสองทุกทุกหน่วยจะลงแค่สิบสองใบ เพื่อนๆอย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะครับพรุ่งนี้สิบจอพร้อมกับกลางวันก็เครื่องเสียง demo อยู่ฝั่งนี้ครับเต็มไม่รู้หน่วยไอของเครื่องเสียงมาจากที่ไหนบ้างครับแต่เยอะครับเยอะ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
เจอกันแต่วันนี้แหละ
สวัสดีครับ
เจอกันวันนี้แหละ